พี่พศทุกคนนะครับผมต๋องไข่สะเทือนนะครับ วันนี้เราอยู่ติดแม่น้ำโขงเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่จังหวัดเชียงรายนะครับเชียงของนะครับ อันนี้พี่ต้นนะครับพี่ต้นท่านใดผ่านแถวแถวจะข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแถบเชียงของนะครับ ลงข้างสะพานข้างขวานะครับ จะมาเจอพี่ต้นได้นะครับ ตรงร้าน นี่ครับพี่ต้นนะครับ เจ้าของร้านตำส้มตำนัวนะครับนี่ตำเองเลยเนาะเสียงถูกใจนะครับพี่ต้นตัวนี้
ครับ ถูกใจมากครับชอบมากครับ
ครับผม กับราคาที่เราไม่ค่อยได้ขายกันบ่อยนะครับ แบบนี้
ครับผม
ครับผมแค่พี่ต้นถูกใจก็ <laughs> ดีใจมากแล้วครับยังไงฝากด้วยนะครับพี่ต้นเบอร์โทรที่ร้านถ้าอยากจะมาเที่ยวก็โทรหาพี่ต้นได้เบอร์อะไรครับผม
ครับ ครับผม 065
065
434
434 นะครับ
2910ครับ
2910 พี่ต้นนะครับ โอเค ยังไงฝากด้วยนะครับลูกค้าทั่วประเทศนะครับ ยังไงก็จำพี่ต้นหล่อๆนี่ไว้นะครับ กับทีมงาน NP Audio นะครับผม